ด้านล่างคือบทบรรยายความยาวประมาณ เจ็ดร้อย คำเป็นภาษาไทย ไม่รวมหัวข้อ เกี่ยวกับรถถังเบา เอฟ วี หนึ่งศูนย์หนึ่ง Scorpion ซึ่งเชี่ยวชาญการลาดตระเวนและสนับสนุนพลรบ รถถัง เอฟ วี หนึ่งศูนย์หนึ่ง Scorpion เป็นรถถังเบาแบบติดตาม Light Tank Reconnaissance Vehicle ซึ่งพัฒนาขึ้นในสหราชอาณาจักรในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เพื่อให้สามารถขนส่งทางอากาศไปยังจุดวิกฤตได้อย่างรวดเร็ว ครอบครัว ซี วี อาร์ ที ซึ่งรวมถึง Scorpion ได้รับการออกแบบให้มีน้ำหนักเบา ขนาดกระทัดรัดและใช้วัสดุอลูมิเนียมเพื่อให้เหมาะกับการลำเลียงโดยเครื่องบิน โดยสามารถบรรทุกกับเครื่อง ซี หนึ่งร้อยสามสิบ Hercules ได้ถึง สอง คันพร้อมกัน ปีคศ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าหกเจ็ด อวิสได้รับสัญญาผลิตต้นแบบ ซี วี อาร์ ที่จำนวน สามสิบ คัน ซึ่งรวมถึง Scorpion ด้วยยานพาหนะต้นแบบ พี หนึ่ง พี สิบเจ็ด ได้ผ่านการทดสอบทั้งในเขตหนาวและร้อนเช่น นอร์เวย์ ออสเตรเลีย อาบูดาบี และแคนาดา และได้รับการยอมรับจากกองทัพบกอังกฤษในเดือนพฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ด้วยสัญญาเริ่มต้น สองร้อยเจ็ดสิบห้า คันการผลิตจริงเริ่มขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง และหน่วยแรกที่ใช้คือ Blue and Royal ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม Scorpion มีอาวุธหลักเป็นปืน เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร แอล สองสาม เอ หนึ่ง แบบยิงอ้อยต่ำ ซึ่งสามารถยิงกระสุนประเภทระเบิดสูง H E S H ควันและกระสุนใส่เป้าภายในบรรจุได้ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบสอง นัด นอกจากนี้ยังมีปืนกล เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร แบบ แอล เจ็ด จี พี เอ็ม จี ติดคู่ขนานพร้อมลูกกระสุน สามพัน นัด และมีอุปกรณ์ยิงควันด้านละชุดบนป้อม การเคลื่อนที่ของ Scorpion นั้นสะดวกมากด้วยเครื่องยนต์เบนซินจากัว เจ หกสิบ ขนาด สี่จุดสอง ลิตร แต่ภายหลังมีการเปลี่ยนไปใช้เครื่องยนต์ดีเซลจากคัมมินหรือเพอร์กินขึ้นกับรุ่นมีความเร็วสูงสุดประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง น้ำหนักเบาเพียงราว แปด ตันทำให้มีแรงกดต่อล้อ Ground Pressure ต่ำช่วยให้สามารถเคลื่อนที่บนพื้นที่โคลนหรือเปียกได้ดี น้ำหนักบอดี้ที่เบานั้นใช้วัสดุอลูมิเนียมหนาประมาณ สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ซึ่งมีความลาดเอียงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการป้องกัน ฝาตัวถังสามารถทนกระสุน เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร ได้ทุกด้านและสามารถกันกระสุน สิบสี่จุดห้า มิลลิเมตร ได้ในมุมด้านหน้าแต่ด้วยข้อจำกัดเรื่องวัสดุอลูมิเนียมบางครั้งเกิดอาการแตกร้าวจากความเครียดสะสม Stress Corrosion Cracking ในรุ่นแรกๆ โครงสร้างภายในประกอบด้วยลูกเรือสามคนได้แก่คนขับ ประจำส่วนหน้าซ้ายของตัวรถ ผู้บัญชาการและปืนขึ้นโดยป้อมปืนสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาแต่การหมุนนั้นเป็นแบบใช้มือแบบเป็นวงล้อ ซึ่งช้าและเป็นจุดที่ประหยัดต้นทุนมาก แม้จะทำให้การใช้งานไม่สะดวกนัก สกอร์เปียนได้เข้าใช้งานในหลายสนามรบเช่นสงครามฟอล์กแลนด์โดย บี เอ Squadron Blue and Royal ได้รับมอบสกอร์เปียนจำนวนหนึ่งเพื่อร่วมรบในสงครามอ่าวเปอร์เซียสหราชอาณาจักรได้ใช้งาน ซี วี อาร์ ที่หลายรุ่นเพื่อยุทธการลาดตระเวนล่วงหน้า เช่นกองทัพม้าที่ สิบหก ห้า The Queen's Royal Lancer ใช้ลาดตระเวนด้านหน้าของกองกำลังหลักในปฏิบัติการ Operation Granby ปัจจุบันสกอร์เปียนถูกส่งออกไปยังหลายประเทศทั่วโลก หนึ่งในนั้นคือประเทศไทย ซึ่งเป็นผู้ใช้งานสกอร์เปียนรายใหญ่ที่สุดในเอเชียมีจำนวนรถทั้งหมดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คัน โดยในประเทศไทยสกอร์เปียนเรียกว่า รถถังเบาประเภทที่ ยี่สิบเอ็ด ไทย ยี่สิบเอ็ด Light Tank และตั้งประจำกำลังพลลาดตระเวนของกองทัพบก ใช้ในภารกิจป้องกันแนวชายแดนไทยลาวในช่วงปีพศศาลา สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมา แม้จะเป็นรถถังเบาแต่สกอร์เปียนมีบทบาทสำคัญในภารกิจลาดตระเวนและสนับสนุนพลรบ โดยเฉพาะในพื้นที่ภูมิประเทศที่ขรุขระหรือสภาพป่า จึงถือเป็นยานยุทธสำคัญที่เบา รวดเร็วเคลื่อนที่คล่องสร้างความได้เปรียบในการลาดตระเวนและตอบโต้ภัยคุกคามเฉพาะหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้ในสภาพอากาศและภูมิประเทศที่ท้าทาย ตัวบทบรรยายนี้มีความยาวโดยประมาณ เจ็ดร้อย คำ นับตามประมาณสำนวนภาษาไทยทั่วไป และไม่มีหัวเรื่องตามที่คุณต้องการ หากต้องการปรับเปลี่ยนความยาวหรือเนื้อหาเพิ่มเติมด้านใด แจ้งได้นะครับ